สำนักนินจาประทะองค์กรครอบบ้าในตัวอย่างใหม่ล่าสุดของ Snake Eye จี ไอ. Joe Origins หนังตะลุง Hot News เฮนรี่โกดิงจาก Crazy Rich Asia ครับ สวมบทบาทเป็น Snake Eye หนึ่งในเจ้าหน้าที่พิเศษจากหน่วยโจครับ ในภาพยนตร์ original จากของเล่น Hasbro จากภาพยนตร์ชุด Snake Eye จี ไอ. Joe Origin ครับ ทาง Snake Eye จี ไอ. Joe Origin ได้มีการปล่อยตัวอย่างฉบับที่ สอง ออกมาแล้วนะฮะ ทาง Snake Eye จี ไอ. Joe Origin ครับ ได้มีการปล่อยตัวอย่างที่ สอง ออกมา และคาดว่าจะเป็นตัวอย่างล่าสุดก่อนที่ภาพยนตร์จะฉายในเดือนสิงหาคมนี้ ในตัวอย่างภาพยนตร์นี้บอกอะไรบ้างครับ ตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Snake Eye จี ไอ. Joe Origin ในตัวอย่างที่ สอง นี้ที่ปล่อยออกมานะฮะ เราได้เห็นการพูดคุยกันระหว่างตัวละครของ Snake Eye ครับ ที่มีการพูดคุยเยอะมากพอสมควรเลย เพราะว่าจากปูมหลังแล้วก็จาก character ของตัว Snake Eye เนี่ยเป็นตัวนินจาสีดำจากหน่วยโจตัวนี้ครับ เป็นตัวละครที่ไม่พูดไม่จาครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ครับเป็นจุดต้นกำเนิดของตัวละคร Snake Eye เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเป็น Snake Eye หนึ่งในเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยโจฮะ ตัวละครตัวนี้ได้มีการฝึกวิชานินจามาจากสำนักนินจาโบราณ นั่นก็คือสำนักอาราชิคาเงะครับ ที่เราได้เห็นตอนนี้เลยก็คือตัวละครของ Snake Eye ที่มีบทพูดมากพอสมควรครับ แล้วก็ความร่วมมือกันระหว่างตัวละคร Snake Eye และตัวละคร Storm Shadow ฮะสองตัวละครนี้เป็น สอง ตัวละครที่เป็นคู่ปรับกันนะฮะ ตัวละคร Snake Eye นี่คือตัวละครของหน่วยโจครับที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งในหน่วยโจฮะ แต่ว่าตัวละครของ Storm Shadow เนี่ยเป็นตัวละครของฝั่งองค์กรครอบบ้าครับ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยฮะเป็นเหมือนคู่ปรับกัน และก็ไม่กินเส้นกันครับ แต่ว่าภายในภาพยนตร์ชุดนี้ครับทำให้เราได้เห็นความร่วมมือกันระหว่างตัวละครของ Snake Eye แล้วก็ Storm Shadow นั่นเองฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีหลาย ๆ ตัวละครครับที่เราได้เห็นเรื่องราวก่อนที่ Snake Eye จะเข้าไปสู่หน่วยโจครับว่าในสำนักอาราชิคาเงะเนี่ยได้มีการต่อสู้กับองค์กรครอบบ้าในรูปแบบไหนนะฮะ ที่แน่ ๆ เลยตอนนี้ที่ตัวร้ายที่ออกมาแน่ ๆ เลย ก็คือตัวของบารอนเนสครับที่เป็นหัวหน้าฝ่ายร้ายตัวผู้หญิงของฝั่งองค์กรครอบบ้านั่นเองครับ ส่วนทางฝั่งสำนักอาราชิคาเงะหรือฝั่งหน่วยโจมีตัวละครของ Snake Eye ครับ มี Storm Shadow นะฮะ มีอากิโกะครับ มี Blind Master มี Heart Master ครับ ที่มาร่วมในกลุ่มนี้นะฮะ แล้วก็มีตัวละครอย่าง Scarlet ครับ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยโจฮะ มาให้ความร่วมมือในการจะต่อสู้กับองค์กรครอบบ้าด้วยนั่นเองฮะ ในเรื่องนี้นะฮะมีการเปิดเผยมาหลายอย่างเลย แล้วก็ ดูเหมือนว่าทางตัวละครของเคนตะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่จะเป็นศัตรูของฝั่งอาราชิคาเงะด้วยเหมือนกันนะฮะ ยังไงก็ต้องคอยติดตามกันให้ดีครับว่าเรื่องราวของ Snake Eye จี ไอ. Joe Origin จะเป็นไปในทิศทางไหน นี่คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่สร้างมาจากของเล่นชื่อดังของทางอเมริกาที่น่าดูมากๆเลย คอยติดตามกันได้ครับ สิงหาคมนี้แน่นอนทุกโรงภาพยนตร์กับ Snake Eye จี ไอ. Joe Origins
Yes. Our ninja have brought peace to the world. All right.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel